สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องของเราก็มีเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากกันค่ะ ไม่ต้องพึ่งเครื่องสำอางบำรุงผิวก็สวยใสสุขภาพดีได้ ด้วยมื้อเช้าตามนี้เลยค่ะ มื้อเช้าถือเป็นมื้อที่สำคัญสำหรับร่างกายคนเราเป็นอย่างมาก เพราะมันส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพ รวมถึงภาพลักษณ์ภายนอก ความสวยความงาม ยิ่งทุกวันนี้ มีแต่ชีวิตที่รีบเร่ง ไปไหนก็ต้องรีบไปหมด การดูแลได้ทำได้แค่ซื้อเครื่องสำอางบำรุง ซึ่งถือเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเท่านั้นเองค่ะ และวันนี้ทางช่องของเราก็มีอาหารเพื่อสุขภาพ กินมื้อเช้าตามนี้เลยค่ะ คุณจะสวยใสสุขภาพดีได้ค่ะ 1. นมถั่วเหลือง ในนมถั่วเหลืองมีวิตามินอ e สูงมาก ซึ่งวิตามินอ e มีความสำคัญในการช่วยต้านสารอนุมูลอิสระ ดูแลเซลล์ผิวไม่ให้พังไว ทำให้ผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่ง และยังช่วยให้ดูเด็กลงอีกด้วยค่ะ และนอกจากนี้ ถ้ากินแบบใส่เครื่องต่างๆด้วย เช่น ถั่วแดง แปะก๊วย เม็ดแมงลัก งาดำ จะทำให้อยู่ท้องได้ประโยชน์ต่อสุขภาพมากขึ้นอีกด้วยค่ะ 2. ข้าวโอ๊ต ในวันที่รีบชนิดที่หัวไหม้ ควรอย่างมากที่จะกินมื้อเช้าเป็นข้าวโอ๊ต เพราะอุดมไปด้วยโปรตีน วิตามิน เกลือแร่ มีไฟเบอร์ ช่วยให้ระบบขับถ่ายเป็นปกติ มีสารช่วยต้านอนุมูลอิสระอย่างแอนตี้ออกซิแดนต์และเบต้ากลูแคนอีกด้วย ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ข้าวโอ๊ตยังช่วยเพิ่มคอลลาเจนให้กับผิว ทำให้ผิวเรียบตึง ไม่เกิดริ้วรอยก่อนวัย ดีต่อสุขภาพและดีต่อผิวพรรณขนาดนี้ไม่กินไม่ได้แล้วค่ะ 3. สลัด เมนูง่ายๆ ที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพอีกอย่างหนึ่งก็คือสลัดค่ะ และสลัดที่นิยมกินกันส่วนใหญ่ก็คือสลัดผักผลไม้นั่นเองค่ะ ในสลัดมีทั้งผักและผลไม้หลากหลายอย่าง วิตามินก็เพียบค่ะ เช่น วิตามิน A จะช่วยเรื่องผิวพรรณเปล่งปลั่งชุ่มชื้น ทำให้ผิวแข็งแรงขึ้น ช่วยลดรอยจุดด่างดำ ส่วนวิตามิน C จะช่วยสร้างคอลลาเจน ทำให้ผิวพรรณมีความยืดหยุ่นกระชับได้อีกด้วยค่ะ 4. พาสต้า เมนูพาสต้าผัดซอสมะเขือเทศ ในน้ำมันมะกอกนั้นหากินยากหน่อยค่ะ แต่เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ไม่ควรพลาด เพราะแค่ตัวซอสมะเขือเทศก็มีสารไลโคปีน ที่ช่วยลดเลือนริ้วรอยต่างๆ และทำให้ดูอ่อนกว่าวัยค่ะ น้ำมันมะกอกช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น ช่วยดูแลปัญหาสิว ทำให้ผิวชุ่มชื้นขึ้น double กันไปเลยค่ะ 5. แซนด์วิช ใช้ขนมปังแบบ whole grain ใส่ผักหลากหลายชนิดค่ะ เนื้อน้อยหน่อย ไฟเบอร์ก็สูงค่ะ กากใยก็มาก วิตามินก็มา แร่ธาตุก็หลากหลายค่ะ สุขภาพก็ดี ผิวพรรณก็เลิศ เอาเป็นว่าทั้งอิ่มทั้งดีค่ะ 6. เบอร์เกอร์ บางตำราก็จะปลูกฝังว่าเบอร์เกอร์เป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดไม่ดีต่อสุขภาพ แต่ก็ไม่ใช่ซะทีเดียวค่ะ ในเบอร์เกอร์มีส่วนประกอบเยอะค่ะ ทั้งผักทั้งเนื้อ พร้อมด้วยคาร์โบไฮเดรต มะเขือเทศ ผักกาดหอมและหัวหอมค่ะ 3 อย่างนี้มีประโยชน์ วิตามินและแร่ธาตุทั้งนั้น ประโยชน์ต่อผิวทั้งนั้นค่ะ ช่วยให้ผิวพรรณเนียนนุ่มกระจ่างใส หน้าตาดูอ่อนกว่าวัยด้วยค่ะ 7. ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเป็นอาหารจานด่วนอีกอย่างหนึ่งที่คนไทยนิยมรับประทานกันค่ะ หากินง่าย ไม่เพียงช่วยให้อิ่มท้อง ยังมีคอลลาเจนจากน้ำต้มกระดูก สารต้านอนุมูลอิสระในผักบุ้ง ถั่วงอก ต้นหอม ช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลชุ่มชื้น ปิดท้ายด้วยการโรยผักชีที่บำรุงเลือดค่ะ 8. ข้าวราดแกง จะใส่กี่อย่าง 2 อย่าง 3 อย่าง เรื่องการบำรุงผิวพรรณอยู่กับการเลือกผัก เน้นผักมากกว่าเนื้อสัตว์ เน้นให้เยอะๆเลยค่ะ ยิ่งเน้นผักมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นค่ะ เพราะข้าวราดแกงนะมีสารอาหารหลากหลายแน่นอนค่ะ ยิ่งถ้าร้านไหนมีข้าวกล้องด้วยแล้วค่ะ สารอาหารเยอะเลยค่ะ 9. ข้าวผัด อาหารจานด่วนอีกจานหนึ่งค่ะ แม้จะดูอ้วน แต่กินตอนเช้าจะเอาอะไรไปอ้วนคะ ด้วยความที่ว่าข้าวผัดผัดอะไรก็ได้ทำให้สามารถเลือกได้หมดค่ะว่าจะบำรุงผิวยังไง แน่นอนค่ะ มีทั้งมะเขือเทศ หัวหอม ต้นหอมและคะน้า คิดดูสิคะ สารอาหารที่เป็นประโยชน์ทั้งนั้นค่ะ จานนี้ได้หมดเลยค่ะ ทั้งคอลลาเจน สารต้านอนุมูลอิสระ ผิวจะอ่อนเยาว์เรียบเนียนค่ะ ยิ่งกินทุกเช้า ร่างกายจะแข็งแรง ผิวพรรณสดใสแถมไม่อ้วน ไม่หิวหนักมื้อกลางวันด้วยค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข้อมูล gangbeauty.com ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ